ก็เดี๋ยวมาถอดรหัสนะ อันนี้เป็นกล่องของช่างลีนะ K อะไรวะ เค ยี่สิบหก อะไรนี่แหละ บี สิบหก ที่ผมจำได้ อ่า เนี่ยนะ สมัยนั้นก็ผ่าขา reset เพื่อทดลองกันแล้วก็ไม่ผ่าน เรามาดูอีเครื่องถอดรหัสกัน ต่อสายกัน อ่า เปิดเครื่อง ก็ดูกันยาวๆเลยนะจนกว่ามันจะเสร็จ อันนี้ก็เสียวมันจะช็อตกันเหลือเกิน ใบนี้ส่งมาปีหนึ่งแล้วนะ มันเป็นรถ รถคนแก่ อ่า ต่อสายติดมันก็จะรันหา มันเป็นรถคนแก่แล้วช่างเขาน่าจะไป remap เติมน้ำมันให้เขาอ่ะ แล้วก็อัดไฟล์หลับมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบ ถามว่าเอาไฟล์อะไรอัดเข้าไปก็ไม่บอกด้วย เราจะได้มาถอดรหัสถูก ช่างบอกเขาไม่ได้อัดอย่างเดียว อันนี้ก็ช่างลีเป็นคนส่งมา มันก็จะรันหารหัส ก็รอดู นี่ช็อตกันมาจะช็อตกันแล้วหาไม่เจออีก เดี๋ยวจะงานหยาบ อ่ะ เจอละ เสร็จละ นี่เลย เอารหัสนี้ไปกรอกหรือว่า แต่อันนี้ผมเขียนไว้ว่าให้มันล้าง ให้มันล้างชุดรหัสออกไปเลย มันก็จะเป็น เอฟ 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 เราก็เอาไปเชื่อมต่ออีโปรแกรม ไอโปรแกรมโปรกล่องได้เลย อันนี้เอาง่ายๆเลย ถ้ามันหาในรหัสสุ่มของผมไม่เจอ ก็จะมีรันตัวเนี้ย ตั้งแต่ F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  เนี่ย รันถอยหลังไปหาไปจนกว่าจะเจอ หรือถ้ามีไฟล์ที่เขาอัดหลับ เอาไฟล์ใส่ memory มา แล้วมันก็จะมี choice ให้เลือกเป็น memory อันนี้เดี๋ยว reset เครื่อง อ่า มันมีให้เป็น เอส ดี card เนี่ย เราก็เลือกเป็น เอส ดี card อ่า มันก็รันหาจากในไฟล์จูนเราเลย ทีละช่อง ทีละช่องไปเลย เพื่อเรา start address พี่เลนเนี่ยจาก แปดพัน ใส่ เจ็ดพัน หรือ เก้าพัน อันนี้เราก็หาหากันตาแตกแล้วบางที แปดร้อย เก้าร้อย ใส่ตัวเลขไม่ครบ ใส่ผิดอีกต่างหากเนี่ยมันก็หากันยากนิดนึง แต่ตัวนี้ก็ ถือว่าเร็วพอสมควร เพราะว่ามันมีรหัสอยู่ในตัวมันแล้ว ร้อยเจ็ดสิบกว่ารหัส ที่สุ่มมาทุกเบอร์แล้ว ดูมาทุกเบอร์แล้วว่าโอกาสพลาดจะอยู่ตรงไหนมั่ง